และคู่แรกของเราครับที่กำลังจะลงสนามนั่นก็คือกีฬาจังหวัดศรีสะเกษครับพบกับชัยภูมิภักดีชุมพลครับ แล้วยังได้อยู่ครับแถว2ยิงไปติดบล็อกฉลับเข้ามือของอัธยาเอาบอลมาลั่นแล้วโดนไปเลยครับ1-0ครับกลายเป็นว่ากีฬาจังหวัดศรีสะเกษขึ้นนำไปก่อนครับ
โอ้โห แม่ครับ ดูครับเหมือนจะไม่มีอะไรครับ
แต่มีประตูครับ
นี่ครับนี่ฮะแล้วก็รับบอลมันลั่นครับแล้วก็ซ้ำเข้าไปเลย
ดึงจังหวะมารัตภูมิ ส่งให้เพื่อนและเล่นชิง 1-2 รัตภูมิมีโอกาสแล้วจิ้มมาลูกนี้ 2-0 ครับ
เป็นประตูครับเอาครับ
ตัดกลับมาตรงนี้ฟาวครับ เอาครับลูกจุดโทษ ชัยภูมิ ยิงลูกนี้ไม่พลาดครับไล่ตีตื้นมาเป็น 1-2 ครับกับตันทีมครับณัฐพลปาจิตครับ นาทีสุดท้ายของการแข่งขันครับชิษณุพงศ์ครับเปิดสาดยาวมาในกรอบเขตโทษลูกนี้อัธยาต้องชกออกไปแต่ยังไม่พ้นอันตรายแล้วมงกลับมา ผู้ตัดสินให้เป็นประตูครับ
อ้าวครับ
โอ้โห ได้เฉยครับ ดูอีกทีครับจังหวะที่ชิษณุพงศ์เปิดมาเสร็จ แล้วชิษณุพงศ์เนี่ยโดนกระแทกตรงนี้ครับผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับแล้วมงเข้าประตูไปเลยครับ โอ้โหเอาครับ อดิศรพันธมาศครับทำประตูที่3ให้กับศรีสะเกษครับโอ้โหแล้วความหวังเนี่ย แทบจะหมดไปเลยครับชัยภูมิมาโดนประตูตรงนี้แล้ว กีฬาจังหวัดศรีสะเกษครับเอาชนะชัยภูมิภักดีชุมพลไปครับ3-1ครับคู่ที่2ครับนั่นก็คือนาหลวงครับพบกับเบญจมราชูทิศครับ มาบอลมาที่ วีรพัฒน์ เก็บบอลไม่อยู่ครับคราวนี้เบญจมะเหมือนจะเริ่มเข้าที่เข้าทางครับซ้ายมีโอ้โหทะลุมาแล้วให้มาแล้วจะคืนให้เพื่อนแล้วฉลับเข้าประตูไปครับ
ครับ มันไปโดนผู้เล่นของทางด้านนาหลวงเลยครับ
นี่นับเป็นโอนโกนะครับ ไม่โดนครับ แล้วเปิดมาตรงนี้เอาปัดแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับ
แม่เนี่ยฮะจังหวะคุยเรื่องอื่นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเอาละครับ
โอ้โหลูกยิงของหมายเลข10ครับปราชญาฤทธิ์การครับ เอาเป็นว่าเบญจมราชูทิศครับเอาชนะนาหลวงไป2-0ครับ
ครับ
คู่ต่อไปครับที่ทุกคนรอคอยครับกันทรารมครับแชมป์เก่า2ปีที่แล้วครับมาเจอกับนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาครับ
มาทางด้านซ้ายแม่หลอกจะเปิดแต่ไม่เปิดครับและยิงเลยครับเอ้า
โอ้โห
โอ้โห23วิครับมีไวกว่านี้ไหม
โอ้โห ไม่น่าจะมีไวกว่านี้แล้วครับ
แอด ไม่มีนะฮะ
โอ้โหดูค้รับโอ้โห
โอ
สวยสุดๆครับการบุกครั้งแรกแล้วเป็นประตูเลยครับอัครวัฒน์ภูมินอกครับ
เอาละครับแม่ในสนามยังฮือฮากันอยู่เลยครับตอนนี้ครับ
โอ้
เอาครับ
แต่มันสวยจริงๆแล้วจะลองยิงแล้วตามลูกนี้เอาตีเสมอได้ 1-1 ครับโอ้โห
เอ้า ทันทีของขวัญครับ โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
อะไรครับเนี่ย โอ้โห
นำเร็วก็โดนเร็วครับโอ้โหนี่เพื่อนต้องมาตั้งสติกับผู้รักษาประตูครับ
โอ้โหครับเดี๋ยวดูทีครับนี่ครับจากจังหวะเปิดเล่นแล้วผู้รักษาประตูรับกระชอกครับ
นี่ครับ
แล้ว คืนกลับมาตรงกลางครับ แล้วยิงเลยครับจังหวะนี้อ้าว
อ้าว
โอ้โห
ราชฤทธิ์ช่วงกลางครับยิงให้ทีมกันทรารมออกนำไปเป็น2-1ครับโอ้โห4
โอ้โห
นาที3 ประตูครับ
โอ้โหครับ
นี่ครับกองเชียร์ของมัธยมบราซิลครับโอ้โหเฮกัน ใหญ่เลยครับนี่ครับเอาครับเปิดมายังติดอยู่แม่ไปกักกันนิดนึงครับ กันทรารมแต่ยังเก็บบอลได้ครับมาอีกแล้วครับปรีชายานเข้ามาสุดเส้นแล้วตวัดกลับมาแล้วตามลูกนี้ได้ครับ 2-1ครับโอ้โหมาไม่หยุดครับ
เอามาอีกแล้วครับ โอ้โห
นี่ครับ ธีรพัฒน์ผิดพลาดอีกแล้วครับ แล้วเป็นอัครวัฒน์ภูมินอกครับ
แม่ให้มาสวยงามครับจังหวะนี้หักกลับเข้ามาและยิงเอ้าเรียบร้อยครับโอ้โห แม่
ปรีชายานคำต้อนครับ
กันทรารมได้บุกครับซ้ายมีขวามี
โอ้จ่ายย้อนหลังไปหน่อยครับ
และ
แล้วเลือกยิงมาโอ้โหแล้วโมเข้าไหมเข้าครับผู้ตัดสินให้เป็นประตูครับหมายเลข9ครับ มองหาข้างในตวัดกลับมาจะให้ธนพัฒน์แล้วหาจังหวะยิงไม่ได้แต่ยังเก็บได้อยู่แล้วตั้งป้อมยิงลูกนี้ 6-1 ครับ จ่ายขนาดเส้นมาทางด้านซ้ายครับ โอ้โหแล้วเข้าทำดีด้วยแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟครับแล้วซ้ำอีกทีก็ไม่พลาดครับ หมายเลข16ครับนิติกรกาทองครับตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาครับมาเจอฟอร์มการเล่นของกันทรารมแบบนี้
ครับ
เอาครับดูครับกันทรารมมาทางซ้ายอีกแล้วครับมีพื้นที่เปิดแล้วยิงเสาแรกลูกนี้ครับ8-1ครับ
โอ้โห
ลูกยิงของจรณินเครือหงส์ครับ
เอานะ
ครับเอาครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับกันทรารมครับเอาชนะนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลไป8-1ครับ ก็มารับลูกฟุตบอลจากโวไปครับ
ครับ mini heart หน่อยได้ไหม mini heart
นี่สามแล้ว mini heart หน่อยได้ไหม
3 นิ้ว mini heart หน่อย
mini heart ได้ไหมอัครวัฒน์ และคู่ที่ 4 ครับ บางปะอินครับพบกับบุญวัฒนา 2 ครับ
เอาแล้วครับโดนลุม2คืนกลับมาจังหวะนี้แตะบอลไม่ดีครับบุญวัฒนาจะเข้าไปแย่งและได้ด้วยครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับจังหวะนี้ลากมา เข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับหักเข้าในแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ขึ้นนำแล้วครับ บุญวัฒนา2
ฉัตรพิมุกจันทองครับ พาทีมบุญวัฒนา 2 ครับขึ้นนำไปก่อนครับ
ข้างในนี่มีเพื่อนอยู่คนเดียวเท่านั้นครับคือธนชัยครับ ยิง แล้วเข้าไปเลยครับแม่ โอ้โหครับกิจพลาดครับ
เอาครับขึ้นมาทางด้านซ้ายจี้เข้ามาตัวต่อตัวเข้ามาสุดเส้นแล้วตะวัดกลับมาแล้วตะวัดยิงลูกนี้ 3-0 ครับ หมายเลข 7ครับ
โอ้โห ตัวที่3ไปแล้วครับเป็นธนชัยกรสูงเนินครับ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับบุญวัฒนา 2 ครับเอาชนะบางปะอินไป3-0ครับ ปฏิวิทยาครับพบกับปราสาทวิทยาคารครับ
แล้วได้ด้วยครับทางด้าน ปราสาทมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
นี่ครับบุกอยู่ดีๆครับทางด้านของวีรกุลทองแย้มกับตันทีมนะ
หมายเลข8 ครับ ตันทีม ว่า จะโคนกันดีเหลือเกินเนี่ยครับเนี่ยครับดู แล้วเนี่ยครับไปดื้อๆเลยจังหวะนี้ตบเข้าในแล้วยิงลูกนี้ อ้าวโอ้โหเรียบร้อยดีครับ
เรียบร้อยเลยครับ ชงเองกินเองครับทางด้านของชลันทรบูรณะครับ
โอ้
โอ้ครับนี่ครับเขาบอกว่ามีแฝด4คนครับ
แฝด4คนเลยในสนามนี่แหละครับ
เดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับยิงเรียบร้อยครับ
เอาแล้วมาแล้วครับแฮตทริกแรกครับเป็น
กองปราบครับ
กองปราบครับ
นะครับให้มาแล้ว
มาแล้วมาไหม
น่ากลัวจริงครับแล้ววิ่งเข้ามายิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
แล้ว ได้แล้ว โอ้โห โอ้แล้วนี่ทางด้านของปราสาทก็เปลี่ยนเอาอเล็กซานเดอร์
เอา
เอา
พี่เอกกำลังจะอ่านชื่อเลยอเล็กซานเดอร์พอลนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของ ณัฐพลครับ
มาอีกแล้วออกไปทางซ้าย แล้วยังไม่ยิงและลากเข้าไปเองแล้วเหลือไหมไม่เหลือสิครับโอ้โหเอาจนได้ครับประตูที่10ปราสาทวิทยาคารครับเอาชนะ ปะทิววิทยาไป10-0ครับ
คนหนึ่งทำ3ประตูเป็นแฮตทริกครับ
ครับ
กองปราบบูรณะครับ นะครับรับลูกบอลโวไปเลยครับแม่
3 ประตูเลยนะแฮตทริกเลย
เยี่ยมมากครับ
ครับก็รองแชมป์บาส เอาครับคู่แรกในช่วงบ่ายครับพิบูลมังสาหารครับจะพบกับร่มเกล้าบุรีรัมย์ครับ เอาครับมาดูครับจังหวะที่พิบูลมังสาหารขึ้นมาทางด้านขวา แล้วลองยิงลูกนี้บอลตกพื้นแล้วปัดออกมาซ้ำอีกที 1-0 ครับ
โอ้โห Go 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 go
ลอง
ยิงให้ตกหน้าผู้รักษาประตูให้กระดอนพื้น
ครับ ลองตกพื้นวัดระยะตรงนั้นเอา ตรงสักจุดโทษ เนี่ยครับลองดูคราวนี้บอลตกมาชนคานครับแล้ว
โอ้ เอาเข้าเล
เข้าประตูไปเลยครับนี่
ย
เอาครับตีเสมอได้สำเร็จครับ1-1ครับอนุรักษ์สาวพันธ์ครับโอ้โหนี่ครับปัญหาที่เขาเจอครับ
โอ้ โอ้นี่ทักยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับเนี่ยชมภาพช้าครับจังหวะนี้ครับยิงลูกนี้มัน ชนคานครับแล้วก็ปัดมาโดนมือของคือกระดอนมาโดนมือแล้วก็กระดอนเข้าประตูไปนะครับเนี่ยครับ
โอ้อย่างนี้นี่โอนโกไหมฮะ เปิดบอลพุ่งมาจังหวะนี้เตะสกัดแถว2ยังเก็บบอลได้แล้วแต่ง2จังหวะเข้ามากรอบเขตโทษฝั่งซ้ายจ่ายตวัดตรงกลางแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห go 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 go
เปิดมาลูกนี้ร่มเกล้าต้องแก้ไขครับ บอลโอ้ยเอา
โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ย
นี่ไง โอ้ แล้วนี่แหละครับการสื่อสารครับ ผู้รักษาประตูกับกองหลังแนวรับนี่ต้องสื่อสารกันให้ดีๆเลยนะครับดู
โอ้ต้องดูครับจังหวะ
ตายเลย
คือเหมือนตั้งใจจะเปิดเปลี่ยนแกนให้เพื่อนอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าแต่เผอิญมันผิดเหลี่ยมครับ
เป็นไปได้นะอันนี้เป็นไปได้เลยจะเปลี่ยนแกนเพราะว่ามีเพื่อนรออยู่เหมือนกันนะยืนรออยู่
ครับผมพิบูลมังสาหารครับ เอาชนะ ร่มเกล้าบุรีรัมย์ไป3-1ครับ
โอ้โหเอาละครับก็ขอแสดงความยินดีกับพิบูลมังสาหารด้วยนะครับผ่านเข้ารอบต่อไป
เอาละครับคู่ต่อไปครับ วัดสังเวชครับเจอกับด่านขุนทดครับ
บอลมาตั้งกันใหม่ครับทางด้านด่านขุนทด เลาะขึ้นมาครับมองเพื่อนทางซ้ายก็ไม่ถึงครับโดนตัดได้เอายังได้อยู่ครับด่านขุนทด แล้วจะพยายามจะมาเองครับสเต็ปนี้มาอีกแล้วโอ้โหแล้วโดนสวนกลับเร็วครับจังหวะนี้เลาะริมเส้นมาเลาะริมเส้นมาเพื่อนเติมหรือยัง เติมแล้วจับได้ด้วยครับมีจังหวะไหมมีดีดลูกนี้เข้าประตูไปเลยครับไม่ต้องแรงครับยิงลูกนี้ โอ้โห
1-0ครับหมายเลข13ครับธนาโชติแผนสง่าครับทำประตูขึ้นนำไป
โอ้โหนาทีที่เกือบนาทีที่4นะครับเนี่ยครับ
เป็นวัดสังเวชครับเอาชนะด่านขุนทดไป1-0ครับ
ก็ได้ประตูจาก ธนโชตินะครับ
ครับ และนี่ครับ ผู้รักษาประตูที่ หลายๆคนนี่อยากเห็นครับยานกวินครับ สุดหล่อของวัดสังเวชครับ
ยาน
ซึ่ง2ทีมนี้ที่จะเจอกันก็คือปากเกร็ดครับเจอกับบัวหลวงวิทยาคมครับ เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วลองปั่นลูกนี้ 1-0 ครับอรินชัยพิทักษาครับลูกฟรีคิกตรงนี้ครับพาทีมบัวหลวงวิทยาคมขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นฟรีคิกที่สวยงามทีเดียวครับ
พยายามจะเอาบอลคืนมาแล้วได้ด้วยครับตอนนี้โตมาทางด้านซ้ายราชาครับมีความเร็วมีพื้นที่แล้วลองตั้งป้อมยิงด้วยซ้ายติดเซฟรัตนพัฒน์ครับ ดูครับ super save อีกแล้วครับแต่ยังเก็บได้อยู่บัวหลวงแล้วเข้ามาตรงกลางจะตั้งป้อมแม่หลอกที่จะปั่นแล้วเข้าซ้ายมาในกรอบเขตโทษมีพื้นที่แล้วยิงลูกนี้คราวนี้ไม่ผ่านครับ2-0ครับ
ครับเป็นทางด้านของตรีเพชรอินทนินครับ ทุ่มมาบัวหลวงจังหวะนี้ยิงแล้วแม่ <laughs> ใครเห็นก็ว่าเข้าครับ
โอ้โห
โอ้โห
กลายเป็นว่าเหลือจะเชื่อไปเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ
ดูครับจังหวะ เปิดสายก้อยมาครับแล้วลูกนี้ตวัดยิงไม่โดนครับมันว้าวครับ
ตีเพชรได้เปิดมา
แล้วดูหน้าเพื่อนที่เปิดโอ้โหปก
เนี่ยคนเปิดครับตีเพชรครับโอ้โห
แล้วมาตัดภาพอีกที 3-0 ไปเลยครับ
โอ้โหฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวมาดูครับโอ้โห
ผมหมดทางจะช่วยครับนี่
นี่ครับ นี่ครับ
ดาวพุทธศิลป์เป่านกหวีดจบการแข่งขันครับ บัวหลวงวิทยาคมครับเอาชนะปากเกร็ดไป3-0ครับโอ้โหสนุกจริงๆครับคู่นี้ มาแล้วครับสวนพระยาวิทยาครับจะพบกับอัสสัมชัญศรีราชาครับ
แล้วดูเหมือน
หักกลับเข้ามาได้ครับแล้วก็ยังไปต่อได้โดนเตะเคลียร์ไว้แล้วมาจังหวะนี้เอาเข้าไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหจังหวะมันไม่ทันตั้งตัวนะครับ ครับนี่ครับ
เนี่ยครับจังหวะบอลมันปั๊มกันมาเนี่ยครับแล้วบอลมันไปเข้าทางเขาพอดีเลยครับ หัดสามสีมาอีกแล้วแล้วโอ้โหเข้าบล็อกลูกนี้เสียงดังสนั่น เอาแล้วโอ้โหเป็นลูกโทษจุดโทษเลยป่ะครับเนี่ยแล้วมีใบเหลืองออกมาด้วยครับ
ครับเอาครับ
โอ้เดี๋ยวดูครับดูอีกครั้งหนึ่ง
น่าจะนอก รัชนนท์ ยิงจังหวะนี้ไม่เหลือครับ2-0ครับ
โอ้โห เด็ดขาดเลยครับ
และ
สายไป
ข้างครับ
แม่บอลก็ไปไม่เป็นใจเลยครับไปสะกิดโน่นสะกิดนี่ โอ้โหแล้วให้มาลูกนี้
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับมา
ขาดจริงๆครับลูกนี้
โอ้โหซัดด้วยซ้ายครับ
เด็ดขาดมากคมกริบเลยครับ
ครับ โอ้โหครับก็เป็นอันว่าอัสสัมชัญศรีราชาชนะสวนพระยาวิทยาไป3-0นะครับ
ครับ
คู่สุดท้ายของวันครับ ชุมแพศึกษาพบกับสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีครับ
ง้างยิงได้มากกว่าเขาครับเลยโอกาสได้โอ
และลูกนี้ครับโอ้โห
้
แม่เลยขึ้นสนามมานิดเดียวครับประตูแรกของเกมครับเป็นสวนกุหลาบชลบุรีครับโอ้โห
โอ้โห โอ้สวยจริงครับลูกนี้ครับเบอร์9ครับสวนกุหลาบชลบุรีครับภัทรพลสิทธิโพส
ครับคือแม่
นี้แล้วไถโอ
โอ้โห้และ
ยแล้วมองลูกนี้อ้าว
เรียบร้อยครับเอาแล้วครับ โอ้โหต้องดูว่าจังหวะแรกคนเปิดนี่วัชรินทร์วรรณศรีครับเปิดเข้าไปแล้วผู้รักษาประตูปัดแล้วก็บกซ้ำโดย
ปัดไม่ออกปัดไม่ออกครับปัดไม่ขาดนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวดูครับวงซ้ำทางด้านไกรสอนจำรัดภูมินะครับดูครับนี่ครับ
เนี่ย ครับ
วัชรินทร์เปิดยาวมาผู้รักษาประตูปัดไม่พ้นคานครับแล้วก็หม่งซ้ำโดยไกรสอน
มงซ้ำเข้าไปเลยครับไกรสอนจำหลัดภูมิ
พี่ชัยยุทธกับทางด้านภัทรพลแล้วครับใครจะยิงครับ เขี่ยมา และยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โหโกโกโกพี่ชัยยุทธเปลี่ยนจุดให้ภัทรพลยิงเข้าไปครับ
โอ้โหเนี่ยครับ
โอ้โห
แผนเลยอ่ะเป็นแผนที่ซ้อมเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยลูก
ครับ ผู้รักษาประตูบอกยังก่อนนะเปิดมาจังหวะนี้
เอาแล้วชกไม่ดีมง
แล้วมงลูกนี้
เอ้า
และเข้าไปแล้วครับโอ้โหบอกแล้วครับแม่
เอ้าเอ้าจนได้
ทำอะไรก็รีบทำครับโอ้โห
โอ้โหนาทีบาป
ครับ
มาดูประตูแรกกันก่อน
โอ้แค่ประตูแรกเท่านั้นครับโอ้โหครับทางด้านของชุมแพนี่ภัทรวุฒิครับ
ว้า ว
เอาครับยิง เรียบร้อยครับจบเลยครับยิงปิดท้ายครับจังหวะที่ สอนพิชัยสุรพีครับ ยิงปิดท้ายไปเลยครับ
ครับ
ก็ต้องชมทางด้านของธนชัยด้วยครับเซฟลูกแรกครับ